คลิปนี้เรามาดูกันนะครับว่าสิบเรื่องจริงของคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะมีเรื่องอะไรบ้างนะครับนะเขาบอกอย่างนี้นะเรื่องแรกเขาบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนปากหวานอ้าวจริงหรือเปล่าถ้าจริงคอมเมนต์มาได้นะครับเขาบอกว่าคุณเองเนี่ยนะจะมองคนเนี่ยนะหรือว่าคนเนี่ยจะมองคุณเนี่ยนะครับว่าเป็นคนที่ พูดเก่งนะครับแล้วก็เป็นคนที่ช่างเมาส์นะครับเป็นสาวช่างเมาส์เป็นหนุ่มช่างพูดนะครับ เรื่องที่สองก็บอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับนะเป็นคนที่ช่างเอาอกเอาใจคนแหมใครอยู่ใกล้เนี่ยนะสบายใจแน่นอน ถัดมาเรื่องที่สามนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะครับนะเป็นคนที่ขี้น้อยใจนะอาจจะได้รับอิทธิพลเนี่ยนะมาจากพระจันทร์นะหรือว่าดวงจันทร์นะครับนะเขาบอกว่ามีลักษณะเนี่ยนะครับที่งอนเก่งนะครับแต่สักพักเนี่ยก็จะหายอย่างรวดเร็วนะครับอ้าวจริงไหมเนี่ยนะข้อที่สี่นะครับสำหรับนะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเรื่องรักๆใคร่ๆเนี่ยทั้งของผู้ชายและของผู้หญิงเนี่ยนะครับนะที่เกิดวันนี้เนี่ยนะครับจัดว่าร้ายพอๆกันนะจะเรียกได้ว่านะเดี๋ยวแวบมาแวบไปนะครับอ้าวแวบมาแวบไปคืออะไรนะถ้าไม่ทิ้งเขานะก็ถูกเขาทิ้งนะถูกเขาเทนะครับออกทรงนั้นนะครับมันเหมือนว่าความรักเนี่ยบางทีเนี่ยมันไม่ได้อยู่ยืดยาวนะเออถ้าว่าเจอคนที่ใช่แล้วมันก็จะยืดยาวแต่บางทีถ้ามันไม่ใช่มันก็แบบโหนะแป๊บๆนะครับอ่ะมันก็เลยถัดมาเป็นข้อที่ห้านะครับนะข้อที่ห้าเนี่ยก็บอกว่าแหม จะเรียกได้ว่าเนี่ยนะคุณเป็นคนช่างเลือกนะเออนะถ้ามันไม่ใช่เนี่ยมันก็ไม่เอาจะเอาทำไมนะครับอ่ะข้อที่หกนะครับนะอ่าคนที่เกิดวันนี้เนี่ยนะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะเป็นคนมากเรื่องแหมเขาเรียกว่านะพ่วงมาจากข้อที่ห้าเมื่อกี้นะช่างเลือกเสร็จยังแบบเรื่องมากมากเรื่องอีกว่ากันอย่างนั้นนะครับข้อที่เจ็ดนะครับนะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยเป็นคนที่ขี้รำคาญขี้หงุดหงิดนะเออนะคนอื่นเนี่ยนะ แบบอย่าไปแหย่เขานะอย่าไปแหย่คนที่เกิดวันจันทร์นะครับนะเออใครมาฟังคลิปนี้ที่ไม่ได้เกิดวันจันทร์นี่อย่าไปแหย่เขานะมันจะทำให้แบบนะเขาปี๊ดแตกขี้หงุดหงิดได้นะครับข้อที่แปดนะครับนะคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยนะครับนะชอบคิดอะไรที่มันซับซ้อนนะจะเรียกได้ว่าเนี่ยนะคิดซับคิดซ้อนแม้กระทั่งเรื่องความรักโอ้โหมันปะปนปนเปกันไปทุกเรื่องนะครับนะสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์แล้วเนี่ยนะ ข้ออันนี้ข้อที่เก้านะเออสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยถ้าเอาพรสวรรค์ในเรื่องของการพูดเนี่ยนะครับนะไปใช้ให้เกิดประโยชน์แล้วก็นะครับโอ้โหจัดได้ว่าเนี่ยชีวิตเนี่ยรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแน่นอนนะครับไปในทางที่ดีเลยว่ากันอย่างนั้นนะมีโอกาสเนี่ยร่ำรวยกันเลยทีเดียวนะครับข้อที่สิบข้อสุดท้ายนะอ่าเขาบอกว่า คนที่เกิดวันจันทร์เนี่ยถ้ายิ่งเอาเนี่ยนะเออนำการพูดเนี่ยนะไปค้าไปขายเนี่ยไปกล่อมคนเนี่ยหรือไปไลฟ์ขายของเนี่ยจะขายอะไรก็ได้นะรับรองเนี่ยนะรุ่งโรจน์รุ่งเรืองแน่นอนนะรุ่งสุดๆนะครับแต่ก็บอกว่าขออย่างเดียวเนี่ยนะอย่าได้ไปเจ้าเล่ห์นะหรือให้มันแหมไปหลอกคนต้มตุ๋นคนเนี่ยนะแค่นั้นก็พอแล้วนะครับมันก็ไปในทิศทางที่ดีแล้วนะทรงนั้นนะครับยังไงเนี่ยนะ ใช่ไม่ใช่ข้อไหนโดนไม่โดนยังไงก็นะทักทายมาตรงช่องคอมเมนต์ได้นะครับมาพูดมาคุยกันได้นะครับยังไงก็ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมคลิปนะครับขอบคุณจากใจครับผม